ทั้งหมดนี้เงินสดนะครับ ไม่มีรูดบัตรนะครับ ค่าเสียหายนะครับ 4,375 บาท ไข่เจียวปู1,100นะ ต้มยำปลา800 ทะเล1,100ผงกะหรี่1,500สวัสดีครับ อยู่กับเจนะครับโอไมเนอร์นะวันนี้เรามาตลอนกินนะครับผมกับร้านเจ๊ไฝนะครับผมร้านเจ๊ไฝคนเยอะมากๆเลย มาช้าอดคิวนะครับผมคิวเต็มเลยนะครับผม ตอนนี้เราสั่งมานะครับ นี่เลยกุ้งใหญ่มากๆนะครับ ปูก็ใหญ่มากๆอันนี้ผัดพริกเผานะครับ อันนี้ไข่เจียวปู1,500นะครับ อันนี้ต้มยำนี่ประมาณ800อันนี้ก็ประมาณ1,000 กว่าบาท ทั้งหมดนี้เงินสดนะครับ ไม่มีรูดบัตรนะครับปูมาแล้วนะครับ เรามากินกันเลยนะครับผม นี่ จิ้มนิดนึงครับปูเนื้อเป็นก้อนนะ หย่ำมาก อร่อยมากครับเป็นสตรีทฟู้ดนะครับที่ได้มิชลิน1 ดาวครับกุ้งใหญ่มากๆกุ้ง ที่ราคาสูงที่สุดในประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะครับ เจ๊ไฝนะครับมิชลิน1 ดาวนะครับเราไปดูเบื้องหลังกันเจ๊ไฝทำอะไรอยู่ครับกำลังผัดไฟลุกแล้ว น่ากินมากๆน่ากินมากๆเลยไงก็เพื่อนๆก็ลองเข้ามาชิมกันได้นะครับผมนี่นะครับก็หมดแล้วนะครับวันนี้แล้วก็ห่อกลับบ้านนะครับผมไม่ไหวนะครับ2 คนค่าเสียหายนะครับ 4,375 บาท ก็ไข่เจียวปู1,100นะต้มยำปลา800ทะเล1,100ผงกะหรี่1,500ยังไงก็วันนี้ก็ลาไว้เท่านี้ครับกับร้านเจ๊ไฝนะครับผม ไข่เจียวนะครับผมปู